สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกๆคนกับผม Pluto นะวันนี้ผมจะมารีวิว Gaming Headset จากค่าย SteelSeries แต่ขอเกริ่นก่อนว่าหูฟังตัวเนี้ย นะฮะเป็นหูฟังที่ทาง SteelSeries เนี่ยผลิตขึ้นมา เพราะว่า ครบรอบ สิบ ปีของทางบริษัทเขานั่นเอง บางท่านอาจจะพอคุ้นๆบ้างแล้วนะฮะก็ อ่ะใช่แล้วครับเขาคือ Siberia วี ทู Black and Gold Edition นั่นเองนะฮะ ก็ตัวนี้มีความพิเศษยังไงเห็นเขาบอกว่าตัว ตัวที่มันเคลือบทองเนี่ยมันทำจากวัสดุที่เรียกว่าโลหะสุญญากาศนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันคือวัสดุอะไรนะ เพราะว่าแปลมาจาก Google มันเขาเรียกอะไรเนี่ย มันเขียนว่า vacuum metallized นั่นเองเนี่ยหรือโลหะสุญญากาศ โยนใส่ Google นะแปลอย่างเงี้ย นะฮะมีฟีเจอร์หลักๆนะฮะสำหรับตัวสามตัวนี้ที่เขาโฆษณามาก็คือหนึ่งสามารถเก็บไมค์ได้สองสวมใส่สบายสวมใส่นานได้อ่าประมาณนั้นแบบใส่นานจะไม่เจ็บหูสามคือถูก ปรับปรุงปรับแต่งเสียงมาให้ได้ฟังเสียงครบทุกย่านนะประมาณว่ารายละเอียดเสียงเนี่ยดีแน่นอนอ่าเขาโฆษณามาอย่างนั้นนะฮะ สำหรับตัวนี้อยู่ที่ราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะ อืมก็ราคาจะแพงกว่าตัวปกติ วี ทู ปกติทั่วไปนะเนื่องจากวัสดุเขา วัสดุสีดอก <laughs> สีทองเนี่ย มันมันพิเศษกว่านั่นเองนะฮะอ่ะเรามาแกะกล่องเลยดีกว่าผมก็จะทั้ง unbox และรีวิวนะฮะก็ขออนุญาตแกะกล่องสดๆเลยนะอืมขี้เกียจตัดนะครับ ก็แกะง่ายดีไม่ไม่มีเขาเรียกอะไรเหมือนสกอตเทปอะไรพวกนี้นะที่เราต้องเอาคัตเตอร์กรีดนะฮะแต่ตัวกล่องแม่งขาดว่ะไม่อยากจะบอกเลยว่าซื้อจากสาขาไหน สาขาไอสาขาหนึ่งเนี่ยในเกตเวย์ <laughs> มีอยู่ไม่กี่ร้านหรอกที่ขายหูฟังเอ้ยขาย gaming gear นะครับอยู่ชั้นสองอ่าน่าจะพอเดาได้ <laughs> นะฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกะออกมาก่อนอุ้ยกลัวล้มมากเลยอะกลัวหล่นมาก ซื้อมานี่แกะสดเลยนะ อืม สำหรับสเปคตัวนี้นะก็เอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเดี๋ยววางกล่องก่อนสเปคตัวนี้ย่านรับเสียงอยู่ที่สิบแปดเฮิร์ตซ์ ถึง สองหมื่นแปดพัน เฮิร์ตซ์นะฮะก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรถูกปรับปรุงแล้วถ้าเป็นตัวเก่านี่จะอยู่ที่สิบเฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่นแปดพัน ใช่ปะวะนะถ้าเดาไม่ผิดดูนะพระเอกของเราโอ้โหหล่อมาก นะครับนี่ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นวัสดุ ที่ล็อก ล็อกเอาไว้นะ สายตัวนี้ จะยาวที่สามเมตรนะ อันนี้จริงยาวสองเมตรแต่ว่า มีเขาเรียกว่าอะไรเหมือนสายเชื่อมเพิ่มอีกหนึ่งเมตร ทำให้ยาวสามเมตรนะครับ เราก็จะถอดหรือว่าจะไม่จะจะจะใส่หรือจะไม่ใส่ก็ได้ไอ้สายเชื่อมความยาวเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มความยาวอ่าก็จะถูกล็อกเอาไว้ด้วยพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ข้างหลังแกะอย่างนี้แกะ นะฮะก็ทนุถนอมหน่อยของมันแพง เก็บตังค์เก็บตังค์ครึ่งปี กว่าจะได้ซื้อ นะครับ โอ้ย ก็ต้องแบบว่า นะต้องขออภัยด้วยรีวิวครั้งแรกนะไม่ได้ชำนาญอะไรนะครับ เออ อืมโอ้ย โอเค แล้วพระเอกของเรากำลังจะหลุดออกมายังไงดีล่ะเนี่ยไอตัวนี้ไอตัวล็อกนี่มันยังไงอ๋อมันเป็นสกอตเทป แกะแกะแกะ โอเค โอ้ ก็ไม่ได้เข้าใจยากอะไรแกะได้เลยโอเค นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูของแถมกันดีกว่าหูฟังเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ก็จะมีคู่มือและสติกเกอร์นะครับอืมซึ่งสติกเกอร์ ผมก็ไม่ได้ใช้นะ ไม่เคยใช้หรอกนะจริง อ่า โอเคพระเอกของเรา โอ้ว้าวสวยงามมาก นะครับ อืม ก็มาดูกันหน้าตาเป็นไงสายช่างแม่งให้แม่งห้อยอย่างเงี้ยอ่าข้างบนนะครับ อักษรจะเป็นสีทอง นะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยจะเป็นสีดำยกเว้นตัวสีตัวสีฟ้าสีฟ้าจะทำเล่นสีมีสีขาวสีอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยอักษรมันจะดำกลืนกับหนังซึ่งมันไม่สวยเลยในความคิดผมเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรเหมือนกับว่ามันกลืนจนมองไม่เห็นคำว่า SteelSeries นะครับ อ่าตัวนี้มันออกแบบมาสวยมากเงาวับเลย เออ เนี่ยสีทองนะครับ ใครมีข้อมูลอะไรก็ช่วยบอกผมด้วยนะว่าโลหะสุญญากาศนี่มันดียังไงนะอ่ะอย่างที่ว่าไปไมค์สามารถเก็บ เก็บได้หรือถอดออกมาได้อ่ะมันจะซ่อนอยู่ตรงทางหูซ้ายนะครับเนี่ยดึงออกมาเก็บไว้เก็บง่ายก็ดันเข้าไปเลย นะครับอ่าประมาณนี้ อืม เดี๋ยวเรามารีวิวเสียงกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะต่อกับ iPod ของผมนะขออนุญาต แกะสายออกมาก่อน โหไม่ตรงไม่ตัดเลยเนาะ <laughs> ก็คลิปก็ยาวเลย อ่า รีวิวครั้งแรกนะ ก็ผิดพลาดประการใดติชมกันได้นะครับ ผมก็ไม่ใช่มืออาชีพอะไร ว่าไม่ได้มี คนสนับสนุนอยู่เลย นะครับ อ่า หัวเชื่อมต่อจะเป็น Gold Plate นะครับ อืมมันสะท้อนแสงอ่ะ Gold Plate นะครับ เออ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม้กระทั่งตัว เขาเรียกอะไรเป็น ไมค์ไมค์แป๊บนึง ที่ปรับไมค์นะครับ ตรงนี้ นะครับดูใกล้ๆมันจะเห็นไหมเนี่ยมันไม่เห็นหรอกอักษรคำว่าไมค์มันจะเป็นสีทองด้วยนะครับ อ่าดูดูชัดๆดู นะสะท้อนแสงสวยงามเลยสีทอง อ๋อ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ฟังสักเพลงหนึ่ง อืม สายเชื่อมมันเกะกะถอดสายเชื่อมก่อนเลยนะขออนุญาต รู้สึกว่าสายเชื่อมเนี่ยจะสองเมตรนะไม่ใช่สายเชื่อมหนึ่งเมตร ถ้าเป็นตัว สายปกติเนี่ย หนึ่งเมตรเองนะครับแต่สายเชื่อมเนี่ยสองเมตร ดูจากมัดดิ มันมัดไว้ยาวมากอ่ะ โอ้โห สามเมตรเลยเหรอ อ่ะ ไอพอดเสียบ เรา ฟังแค่นี้เดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะยังไม่ได้ผ่านการเดินเพิ่งแปะแกะสดๆเลย นะครับ เอ่อถามว่าใส่สบายไหมเหรอ อืมสบายมากนะครับ ดูยังไงว่าข้างไหนข้างซ้ายผมดูว่าฝั่งไหนมีไมค์ฝั่งนั้นข้างซ้ายหรือไม่ก็ดูที่สายถ้าฝั่งไหนมีสายก็คือฝั่งนั้นข้างซ้ายนั่นเองนะครับอ่าใส่เข้าไป โอเค ตัดเสียงรบกวนภายนอกก็ ก็ก็ดีอยู่ นะครับ คิดคิดลองพูดดิ เออได้ยินชัดเจนนะคือคือมันเป็นหูฟังโคสแต่ยังไม่ได้เก็บเสียงอะไรมากเพราะว่ามันก็ยังมีตะแกรงระบายความร้อนอยู่ดีนะครับมันก็เลยทำให้เราสามารถได้ยินเสียงภายนอกนะครับเดี๋ยวขอลองสักเพลง เฮ้ย iPod แบตหมดกำ iPod แบตหมด ลืมชาร์จแบต เปิดเปิดคอมเลยเอาคอมเลยจัดหนักจัดหนัก อืมก็ถามว่าซื้อมาคุ้มไหมเหรอถ้าเทียบกับตัวธรรมดา ผมว่ามันก็อยู่ที่เราชอบสีด้วยนะอ่า สำหรับตัวนี้เนี่ย เขาทำขึ้นมาเนื่องจากครบรอบสิบปีด้วยมันเลยมีอะไรพิเศษกว่าเสียงจะต่างจากตัวธรรมดานะฮะแต่ว่าตัวสีม่วงเนี่ยตัวสีม่วง ตัวสีม่วงกับสีชมพูเสียงจะเหมือนกับตัวนี้นะแล้วก็ตัวเนวี่นะครับ อืมแล้วคุณจะเชื่อมยังไงอ่ะเนี่ย ไม่โอเค เดี๋ยวต้องต่อตัวเชื่อมนะเพราะว่า นี่สายมันสั้นมากนะครับสายธรรมดาสั้นมาก โอเคเสียบเข้าไปแล้ว เปิดเพลงครับ โอ้รีวิวนี่แม่งช่างยาวนาน <laughs> เก้านาทีแล้วเดี๋ยว ขอจัด dubstep อัน แนวแนวที่ผมชอบนะ อะไรดีวะ ผมเป็น โอเค โอ้เพราะใช้ได้ฮะ คือบอกไว้ก่อนว่าแหลมของตัวนี้นี่ชัดชัดในระดับหนึ่งเลยนะ อ่ามีเสียงกาวาวอีก <laughs> นกมันร้องอะไรตอนนี้เนี่ยกูจะรีวิว <laughs> โอ้ยบ้าเอ้ย นะ เบสนี่ เป็นเขาเรียกอะไร แบบพอดีพอดีอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบเบสแบบ เหมือนทิ้งทิ้งขว้างๆอ่ะเหมือนเหมือน เขาเรียกอะไรมันมีรายละเอียดอ่ะมันไม่ใช่เบสแบบ เอาไปทีอ่ะเขาเรียกเออเหมือนว่าเขาใส่ใจรายละเอียดคือเสียงมันมีละเอียดมากนะ อืมก็ประมาณนี้แหละฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจจะหามาใช้นะก็อยู่ที่ราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะฮะ อ่ะ close up ให้ดูอีก อืมสวยงามเลยทีเดียว ผมชอบชอบข้างบนนี้สุดละ สีดำตัวอื่นมันสีดำไงมันกลืนกับหนังมองไม่เห็นนะครับ อ่ะ สำหรับ super mini review รีวิว <laughs> สิบนาทีเนี่ยนะ super mini อ่ะ ก็ ถามว่ามันคุ้มไหมเหรอ คุ้มนะ ไม่รู้ดิ เสียงมันอาจจะไม่คุ้มอ่ะถ้าถ้าแต่ว่าเรื่องวัสดุเรื่องอะไรเงี้ย คุ้ม อ่า ผมเป็นคนชอบหูฟังอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรถือว่า มันเขาทำไมค์อะไรอย่างงี้ด้วยไงมันต้องไปลงที่ไมค์ลงที่วัสดุอะไรอีกมันไม่ใช่ว่าเออเอาลงที่ driver เสียงอย่างเดียวนะตัวนี้ driver เสียงอยู่ที่ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่า เสียงนี่โอเคใช้ได้เจ๋ง
ลืมรีวิวไมค์เลยนะครับ ก็อ่ะเรามารีวิวในส่วนของไมค์ของ Siberia วี ทู กัน ก็ในขณะนี้ผมกำลังพูดโดยผ่านไมค์ Siberia วี ทู นั่นเองนะผมปรับ ไมค์ boost ไว้ที่ ยี่สิบ เดซิเบลกับ volume ไว้ที่ หกสิบ นั่นเองนะฮะเป็นยังไงบ้างนะ ก็น่าจะชัดแหละนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะก็ไม่รู้ว่าจะได้รีวิวอะไรอีกหรือเปล่า ถ้าได้ซื้อนะ ก็ส่วนเรื่อง cast เกมนี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ cast หรือเปล่า ก็ซื้อหูฟังมาเพื่อ cast นั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะ cast หรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้นี่ติดธุระพันติดเยอะนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ